เสียงคนหน้าตาดีหน่อยได้ไหมคะ โอ้ที่นี่หน้าตาดีทุกคนเลยเนาะวันนี้มาดูใครกันบ้างคะเนี่ยเดี๋ยวขอเสียงแฟนคลับพี่ไอ้แมนหน่อยเร็ว อ๋ออีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งขอเสียงให้พี่ป๋อมไม้ทองคำหน่อยเร็ว โอ้วันนี้ก็มาเชียร์ทุกคนเนาะขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนะคะน้องแก้มนะคะมาจากรายการไมค์หมดหนี้นะคะเคยดูกันไหมเอ่ย จำแก้มได้ไหมคะ ในทีวีกับตัวจริงอันไหนสวยกว่ากันคะ อุ้ยแม่จะเอาเท่าไหร่ น่ารักมากขอบคุณนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเพลงเร็วเพลงต่อไปเลยละกันโอ้ยมาขอบคุณค่ะมาจากไหนคะเนี่ยคุณแม่ อยุธยาเหรอคะขอบคุณค่ะ ฝากฝากให้ไลอันด้วยโอ้โห โอ้ได้เลยค่ะแม่ได้เลยค่ะ ไม่น่าจะถึงไลอันนะคะเนี่ย อย่าเสียงดัง ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเพลงต่อไปเนี่ยอยากให้ทุกๆคนช่วยแก้มร้องด้วยได้ไหมคะ ที่ให้ร้องเนี่ยไม่ใช่อะไรนะนักร้องลืมเนื้อ ยังจำเนื้อไม่ค่อยได้เลย ช่วยช่วยแก้มร้องด้วยนะคะ มาฟังเพลงต่อไปกันเลยค่ะ